สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาพบกันในช่วงเวลาตอนบ่ายๆเย็นๆนะคะ กับบรรยากาศของการพักผ่อนหลังเลิกงานนะคะ วันนี้พาทุกท่านมา ทำความรู้จักกับต้นปูเล่ วันนี้ซื้อปูเล่มาสามถุง ในราคาสามถุงหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพราะว่าโจทย์ในใจก็คืออยากมีผักอะไรที่เก็บไว้กิน จริงๆตอนแรกอะเราจะปลูกผักไชยาเยอะมาก แต่ปัญหาของผักไชยาก็คือ เราแพ้ยางของเขาอะคือคันมาก ก็เลยถอดใจ ไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจใส่ถุงมือด้วย เลยลองมามองที่ปูเล่ พอดีได้ข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรที่น่าสนใจมากก็เลยอยากเอามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าปูเล่เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ใช่ผักดั้งเดิมของไทยแน่ แต่เข้ามาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ เราลองมาดูข้อมูลกันนะคะ จากประวัติความเป็นมานะคะ ปูเล่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคะน้าสามร้อยปี พบว่าปูเล่เนี่ยเป็นพืชที่มีเก่าแก่มายาวนานแล้ว โดยพบครั้งแรกทางภาคใต้ของไทย ตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์เลยนะคะ คาดกันว่ามีผู้นำปูเล่มาจากประเทศจีน โดยคนจีนน่ะเอาต้นปูเล่ใส่เรือสำเภานะคะ แล้วก็อพยพข้ามประเทศมา และในระหว่างที่ย้ายถิ่นฐานนั้น ก็อาศัยว่าเก็บต้นปูเล่เนี่ยบริโภคไปพลางๆนะคะ จนกว่าจะถึงฝั่ง ประเทศเป้าหมายนะคะ ปูเล่ก็เลยถูกนำเข้าในประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยนั้น ปูเล่มีหลายสายพันธุ์มากนะคะ อย่างอันนี้ก็จะมีความคล้ายกระหล่ำแต่ก้านเขาจะเป็นสีม่วง ส่วนสองอันเนี้ยจะมีลักษณะคล้ายกับผักแคลที่กำลังเป็นที่นิยมฮือฮากันอยู่ณตอนนี้ ใบเขาจะหยิกๆเหมือนกันแต่ราคาต่างกันมากค่ะ ผักแคลเมื่อกี้ไปสำรวจตลาดดูราคาต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคะ ก็ตามอัธยาศัยเลย คือผักเนี่ยขอให้ใบสีเขียว มันก็จะมีเรื่องของเบต้าคอเลเบต้าแคโรทีนนะคะ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่จะให้วิตามิน เอ สูงอยู่แล้ว แล้วก็มีคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิล คลอโรฟิลเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันจะช่วยในการฟอกเลือดให้เลือดสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของเขาเดี๋ยวจะแนบเอาไว้ละกัน เพราะก็มีครบอย่างที่ผักที่มีประโยชน์ตัวหนึ่งพึงจะมีเลยนะคะ ปูเล่เนี่ย จุดเด่นของเขาคือนอกจากกินได้แล้วแน่นอนอย่างที่ทุกคนทราบก็คือเขาเป็นไม้ประดับได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะตั้งประดับไปแล้วก็เด็ดกินไปได้นะคะ โดยการเด็ดกินเนี่ยก็จะเด็ดกินส่วนยอดข้างบน เขาก็ เหลือใบข้างล่างไว้เนาะ แล้วเขาก็จะต้นค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น จริงๆปูเล่เนี่ย เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ง่ายมากนะคะ ปูเล่มีเส้นใยที่น้อยกว่าคะน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็หยาบน้อยกว่าทำให้สามารถกินได้แม้แต่จะเป็นใบแก่เก็บรับประทานจากใบร่างเรียงเรียงขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้ จริงๆข้อมูลวิชาการชุดเนี่ยบอก ระบุชื่อเอาไว้ว่าปูเล่พืชน่าปลูกในยุค ไอ เอ็ม เอฟ คือมันตั้งนานมาแล้วเนาะตอนเนี้ยปูเล่น่าปลูกในยุคโควิดละกันเนาะเพราะเราจะได้อยู่บ้านแล้วก็ประหยัดมีผักรับประทานไปนานๆนะคะ เพราะฉะนั้นความน่าสนใจก็คือหนึ่งก็ปลอดภัย เรื่องสารพิษเนาะถ้าเทียบกันกับคะน้าเนี่ย เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคะน้าเนี่ยใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ ความหยาบจะน้อยกว่าคะน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็มีความปลอดภัยในการบริโภคด้วย เขาบอกว่าปูเล่เนี่ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆก็พอตอนต้นสูงเนี่ยเราก็ต้องใช้ไม้ค้ำยันเนาะแล้วก็ บอกว่าสามารถมีอายุได้ถึงสามปี ใครปลูกปูเล่เกินสามปีบอกเราด้วยเนาะ น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าปูเล่น่ะมีแมลงรบกวนน้อยมากถ้าเทียบกับพวกคะน้าหรือว่ากะหล่ำหรือว่ากวางตุ้ง ท่านอื่นว่าไงคะมันถึงได้กลายเป็นผักปลอดสาร แล้วก็ปูเล่นี้ไม่มีดอกนะคะ ไม่มีดอก เวลาที่ขยายพันธุ์เนี่ยพออายุของปูเล่เขาเกินหนึ่งปีลำต้นจะมีการแตกกิ่งแขนงเล็กๆก็ใช้กิ่งขนาดแขนงเล็กๆนั่นนะคะเพาะชำก็เอาปักดินเลย แล้วก็เขามีความทนทานมากไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวหรือหน้าร้อนก็สามารถที่จะเติบโตได้ดีแล้วก็สามารถปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะ การปลูกปูเล่ก็ ปลูกง่ายๆอย่างที่ทราบกันนะคะว่าปักชำแล้วก็ดินใช้ดินอะไรก็ได้ เราว่าเนาะไม่ต้องไปเน้นปุ๋ยเน้นอะไรหรอกแค่ดินถุงธรรมดาที่เขามีสูตรที่ผสมปุ๋ยคอกอะไรมาเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วแล้วก็เราอาจจะเพิ่มด้วยการลดน้ำด้วย ลดด้วย อี เอ็ม หรือน้ำสกัดชีวภาพต่างๆเพราะว่าเรามุ่งเน้นที่ว่า ให้เป็นผักปลอดสารแล้วก็ในความที่เขาง่ายอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรวันนี้ ก็อยากจะมาบอกเล่าให้ฟังถึงว่าที่มาของปูเล่นะคะซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า เกิดจากการที่ชาวจีนเอาใส่เรือสำเภามาช่วงที่อพยพออกจากประเทศแล้วก็เป็น ผักที่เอาไว้กินในระหว่างการเดินทางในขณะที่อาจจะ ไม่มีผักอย่างอื่นนะคะ ก็แสดงว่าเขาปลูกง่ายแล้วก็ทนมาก จึงถูกเลือกให้เป็นผักที่ใช้ในการเดินทางไกลระยะยาวข้ามประเทศในสมัยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น ก็น่าปลูกเนาะ เป็นทั้งไม้ประดับและเป็นทั้งผัก สวนครัวที่กินได้ ใครมีปูเล่อะไรที่หลากหลายสายพันธุ์กว่านี้ แล้วก็เอาทำเมนูอะไรกันบ้าง ก็อย่าลืมเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ก็มาเล่าสั้นๆถึงความเป็นมา แล้วก็ที่มาที่ไป ตั้งแต่ครั้งประวัติศาสตร์ของปูเล่ ไม้ พืชน่าปลูก ในยุคโควิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดี